สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ที่น่ารักวันนี้ตอนบ่ายบ้านป้าแมวฝนก็เริ่มตกแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ ป้าแมวก็พามาดู บอนสีสวยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะบอนสีสวยๆนะคะเดี๋ยวป้าแมวเริ่มอยู่ที่ เพชรเจ็ดสีกันแล้วกันนะคะท่านผู้ชมค่ะเพชรเจ็ดสีนะคะนี่เพชรเจ็ดสีไซส์โตๆแบบนี้แล้วนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะลุ้นด่างนะคะท่านผู้ชมค่ะลุ้นด่างนะ กระถางละ150 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ150 บาทนะคะท่านผู้ชมลุ้นด่างนะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวป้าแมวให้ดูนะเอ้ย นี่นะคะท่านผู้ชมเป็นแบบนี้นะเขากัดเม็ดมาแล้วนะกัดเม็ดสีแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะกระถางละ150 บาทนะคะเพชรเจ็ดสีนะคะ ลุ้นด่างนะท่านผู้ชมถึงเขาไม่ด่างแต่เขาก็สวยนะคะท่านผู้ชมค่ะเขาไม่ด่างเขาก็สวยนะเพชรเจ็ดสีนะ นี่นะคะท่านผู้ชมเห็นไหมเขากัดสีเต็มๆมาแบบนู้นนะท่านผู้ชมค่ะแบบสีแดงๆเลยนะคะท่านผู้ชมที่น่ารัก FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะเพชรเจ็ดสีนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ลุ้นด่างนะคะราคากระถางละ150 บาทนะป้าแมวหยิบให้ดูแล้วนะ สวยๆนะนี่กระถางนี่ก็สวย นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะนี่ก็น่าจะ แบบด่างๆนะแต่เขาสวยทุกต้นนะคะท่านผู้ชมสวยทุกต้นนะคะไม่ใช่เบบีนะคะท่านผู้ชมค่ะไม่ใช่เบบีนะโตแล้วนะน่าเอาไปปลูกนะคะราคานี้หายากนะคะ เพชรเจ็ดสีลุ้นด่างนะ150 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต่อมาเป็นเศรษฐีพันล้านท่านผู้ชมนี่เศรษฐีพันล้านลุ้นด่างท่านผู้ชมเห็นไหมคะ กระถางละ300 บาทท่านผู้ชมค่ะกระถางละ300 บาทนะเดี๋ยวป้าแมวพาดูนะ อึ๊บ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  นี่ท่านผู้ชมขานี่นะคะดูต้นเขาที่แข็งแรงนะท่านผู้ชมเศรษฐีพันล้านนะคะท่านผู้ชมขาเศรษฐีพันล้านนะ นี่นะลุ้นด่างนะต้นนี้ก็ออกมาด่างมีนิดนึงนะมีนิดนึงทุกต้นถ้าเขาไม่ด่างเขาก็สวยนะคะท่านผู้ชมไม่ด่างก็สวยนะแต่หน้าเอาไปทำจำนวนได้นะคะเขาด่างแน่นอนนะจากต้นนั้นนี่นะคะท่านผู้ชมป้าแมวให้ดูนะ นี่ เขาก็มีมาด่างแบบนี้นะคะด่างแบบนี้ขายอยู่ที่กระถางละ400 บาทนะ เศรษฐีพันล้านนะคะท่านผู้ชมค่ะเศรษฐีพันล้านนะคะ400 บาทนะด่างแบบนี้นะคะท่านผู้ชมแบบนี้นะคะ นี่เดี๋ยวป้าแมวให้ดู มีนี่อีกกระถางนึงนี่นะคะ ท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะเศรษฐีพันล้านนะท่านผู้ชมนี่นะคะ ราคา400 บาทนะคะท่านผู้ชม400 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่ะป้าแมวพามาดูเรื่อยๆนะคะชายชนเขา ชายชนเจ้าของบ้านให้ขาย120 บาทนะกระถางละ120 บาทนะชายชนลุ้นป้าย พรเจ้าสัวลุ้นด่างพรเจ้าสัวลุ้นด่างนะคะท่านผู้ชมค่ะพรเจ้าสัวลุ้นด่างนะคะอยู่ที่กระถางละ200 บาทนะท่านผู้ชมกระถางละ200 บาทนะคะพรเจ้าสัวลุ้นด่างนี่ก็มีออกด่างมาบ้างแล้วนะท่านผู้ชม พรเจ้าสัวลุ้นด่างนะคะกระถางละ200 บาทนะ หงเหินค่ะท่านผู้ชมค่ะหงเหินอยู่ที่70 บาทนะคะท่านผู้ชม หงเหินกระถางละ70 บาทนะหงสุวรรณก็70 บาทนะคะ ส่วนเพชรพันล้านอยู่ที่กระถางละ50 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะเพชรพันล้านกระถางละ50 บาทนะ ชายชนแบบนี้อยู่ที่200 บาทค่ะ200 บาทนะท่านผู้ชม200 บาทนะคะที่ยังไม่ป้ายอยู่ที่120 บาทนะ นี่นะคะท่านผู้ชมแต่ละบ้านราคาจะไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมค่ะแต่ละบ้านราคาจะไม่เหมือนกันนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมป้าแมวพาดูนี้เป็นธาตุบางแก้วนะท่านผู้ชม มาเป็นด้านนี้สวยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะรัตนมณีนะคะรัตนมณีอยู่ที่กระถางละ150 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะรัตนมณีนะกระถางละ150 บาทค่ะท่านผู้ชม
ง่ายดิ
ต่อมาเป็นม่านนางพิมพ์นะคะท่านผู้ชมค่ะม่านนางพิมพ์กัดสีแบบนี้แล้วนะท่านผู้ชม
เขียนไปเลยดิ ไม่ใช่ร้อน ก็ได้บ้าง
ม่านนางพิมพ์กัดสีสวยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะไม่ใช่เบบีนะ เดี๋ยวป้าแมวให้ดูเนี่ยนะคะดูรูปเขานะคะนี่คือกระถางนะกระถางหนึ่งนะคะกระถางหนึ่งมีอยู่4ใบกับ1หลอดนะคะท่านผู้ชมม่านนางพิมพ์นะคะม่านนางพิมพ์กัดสีแล้วกระถางละ150 บาทนะท่านผู้ชม150 บาทนะคะม่านนางพิมพ์นะแล้วส่วนนางไหมต้นนี้เขาน่าจะแผงมาจากพระนครนั่นเนี่ยพอใบกลม ต้นนี้อยู่ที่150 บาทนะท่านผู้ชม มี2กระถางนะคะนางไหมนะมี2กระถางนะคะท่านผู้ชมขา150 บาทนะนี่นะคะท่านผู้ชมขา ต่อมาเป็นไก่ตัวงามนะคะไก่ตัวงามแบบนี้เลยนี่นะคะท่านผู้ชมกระถางละ50 บาทนะคะ ไก่ตัวงาม50 บาทค่ะ นางวาลีก็50 บาทนะท่านผู้ชมค่ะ ลูกไม้สวยๆแบบนี้นะท่านผู้ชมลูกไม้สวยๆแบบนี้กระถางละ60 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะ60 บาทนะคะลูกไม้นะ60 บาท ส่วนลูกไม้ไก่เป็นแบบนี้นะคะลูกไม้ไก่ อยู่ที่กระถางละ40 บาทนะคะท่านผู้ชมลูกไม้ไก่นะคะทุกกระถางนะคะ40 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมค่ะต่อเป็นไปไก่ทองประเสริฐนะคะนี่ไก่ทองประเสริฐครับแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่เป็นไม้แยกหน่อนะคะไม้แยกหน่อนะคะท่านผู้ชมกระถางละ200 บาทนะคะ ไก่ทองประเสริฐนะคะท่านผู้ชมเป็นไม้แยกหน่อนะคะนี่นะคะคือต้นแม่เขานะ ขายอยู่ที่2กระถางนะคะแบ่งขายให้นะคะกระถางละ200 บาทนะท่านผู้ชมไก่ทองประเสริฐนะคะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไม้แต่ละบ้านเขาจะขายไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม เจ้าของบ้านบอกยังไงป้าแมวก็ขายตามนั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าแต่ละบ้านแต่ละกลุ่มบ้านแต่ละคนเขาลงทุนมาไม่เหมือนกันนะว่าเขาบอกมายังไงป้าแมวก็ขายตามนั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะส่วนบอนกระดาษด่างเนี่ยยังไม่โตนะคะยังไม่โตเจ้าของยังไม่ขายนะรอให้โตนี่ก่อนเขาคิดว่าให้มันรอดก่อนเดี๋ยวจะท่านผู้ชมซื้อไปแล้วไม่รอดอีกก็เสียดายตังค์นะคะท่านผู้ชม นี่คือต้นแม่เพชรพันล้านนะคะที่ป้าแมวขายต้นละ50 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะเพชรพันล้านสวยๆนะคะต้นละ50 บาทอยู่ด้านนู้นนะ ป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆนะคะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ